สวัสดีค่ะ พบกับแจ็คนะคะ กับช่อง Easy Food by chaya ค่ะ วันนี้มาชวนทุกคนทำเค้กโดนัทค่ะ เมนูเบเกอรี่ยอดฮิตในหมู่คนทำขนมช่วงนี้เลยนะคะ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเจ้าของไอเดียขนมชนิดนี้ด้วยนะคะ ที่คิดเมนูน่ารักน่ารักให้พวกเราได้ทำกันค่ะ เค้กโดนัทในแบบฉบับของ Easy Food by chaya นะคะ วันนี้จะเป็นเค้กโดนัทไส้คัสตาร์ดทุเรียนค่ะ ซึ่งแจ็คทำแล้วแล้วก็รู้สึกชื่นชอบมากเลยอยากชวนเพื่อนๆมาทำกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาทำไส้คัสตาร์ดทุเรียนกันก่อนค่ะ เริ่มจากการนำน้ำกะทิ น้ำมะพร้าว และเนื้อทุเรียนนะคะ ไปปั่นรวมกันค่ะ ใส่น้ำกะทิลงไปนะคะ ในโถปั่น ตามด้วยเนื้อทุเรียนค่ะ จากนั้นก็ใส่น้ำมะพร้าวค่ะ เสร็จแล้วก็เปิดเครื่องปั่นได้เลยค่ะ ปั่นส่วนผสมให้ละเอียดจนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ พอส่วนผสมละเอียดเข้ากันดีแล้วก็นำมาเทใส่ภาชนะค่ะ จากนั้นให้เราไปละลายน้ำมะพร้าวกับแป้งข้าวโพดค่ะ คนส่วนผสมของน้ำมะพร้าวและแป้งข้าวโพดให้เข้ากันนะคะ คนจนไม่เหลือเม็ดแป้งค่ะ จากนั้นก็พักไว้ค่ะ ต่อไปค่ะ ใส่น้ำตาลปึกหรือน้ำตาลมะพร้าวนะคะ ลงในส่วนผสมที่เราปั่นไว้เมื่อสักครู่ค่ะ ตามด้วยเกลือค่ะ จากนั้นก็ให้เปิดไฟอ่อนค่ะ แล้วก็ค่อยๆคนส่วนผสมไปเรื่อยๆนะคะ คนจนส่วนผสมของน้ำตาลปึกละลายนะคะ พอน้ำตาลละลายดีแล้วก็ให้เราใส่น้ำมะพร้าวที่ผสมกับแป้งข้าวโพดไว้ค่ะ จากนั้นก็คนต่อเรื่อยๆค่ะ จนส่วนผสมข้นแล้วก็เดือดนะคะ พอส่วนผสมข้นแล้วก็เดือดดีแล้วนะคะ ก็ให้เราปิดไฟได้เลยค่ะ จากนั้นใส่เนยลงไปค่ะ แล้วก็คนต่อนะคะ จนเนยละลายค่ะ เสร็จแล้วก็พักส่วนผสมของคัสตาร์ดทิ้งไว้ค่ะ ทิ้งไว้ให้เย็นนะคะ ต่อไปเรามาทำเนื้อเค้กกันค่ะ เราจะใช้เป็นสูตรเค้กสปันจ์นะคะ วัตถุดิบมีดังนี้ค่ะ ไข่ไก่เบอร์สองสี่ฟอง นมสด เนยสดรสจืด น้ำตาลทราย เกลือ ผงฟู แป้งเค้ก เอส พี และกลิ่นวานิลาค่ะ ปริมาณและอัตราส่วนของส่วนผสมเพื่อนๆดูได้ในรายละเอียดและคำอธิบายใต้คลิปนะคะ ก่อนอื่นให้เรานำเนยสดไปละลายค่ะ ก่อนเริ่มทำเค้กนะคะ ให้เราวอร์มเตาก่อนค่ะ ดังนั้นเราสามารถนำเนยไปละลายในระหว่างที่เราวอร์มเตาได้เลยค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปในโถค่ะ ตามด้วยไข่ไก่สี่ฟองค่ะ ใช้เป็นไข่ไก่เบอร์สองนะคะ แนะนำให้ใช้เป็นไข่สดใหม่ค่ะ เค้กจะได้ไม่คาวนะคะ จากนั้นค่ะใช้ตะกร้อมือค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วค่ะ ให้เราใส่แป้งนะคะ แป้งเค้กค่ะ ตามด้วยผงฟูและเกลือค่ะ ร่อนส่วนผสมของแป้ง ผงฟูและเกลือนะคะ ลงไปในส่วนผสมของไข่และน้ำตาลค่ะ พอร่อนแป้งครบหมดแล้วนะคะ ก็ให้ใช้ตะกร้อมือค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันครั้งหนึ่งค่ะ เพื่อกันไม่ให้แป้งฟุ้งกระจายนะคะ จากนั้นก็ใช้ไม้พายปาดด้านข้างนะคะ ส่วนผสมที่เกาะอยู่ด้านข้างค่ะ ปาดลงมารวมกันค่ะ ต่อไปเราจะใส่ เอส พี ค่ะ เพื่อช่วยให้ส่วนผสมเข้ากันดีและขึ้นฟูเร็วขึ้นนะคะ โดยป้ายไปที่หัวตะกร้อค่ะ จากนั้นใส่นมสดลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็เปิดสปีดความเร็วสูงนะคะ เราจะตีจนส่วนผสมมีลักษณะเป็นสีขาวขุ่นแล้วก็ข้นขึ้นนะคะ ระยะเวลาอาจจะใช้เวลา ห้าถึงหก นาทีแล้วแต่เครื่องของแต่ละท่านด้วยค่ะ พอตีส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็ให้ใช้ไม้พายปาดขอบโถนะคะ จากนั้นใส่กลิ่นวานิลาลงไปค่ะ แล้วตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีกหนึ่งนาทีค่ะ พอตีครบหนึ่งนาทีแล้วนะคะ ให้เราใส่เนยละลายค่ะ เนยที่เราละลายไว้ในขั้นตอนแรกนะคะ นำมาเทใส่เป็นสายลงไปค่ะ พอใส่เนยละลายครบหมดแล้วก็ตีต่อด้วยความเร็วต่ำหนึ่งนาทีค่ะ จากนั้นนำส่วนผสมที่ได้ค่ะ ไปเทใส่ในถ้วยคัพเค้กนะคะ ปริมาณที่ใส่ในแต่ละถ้วยให้ใส่จนเกือบเต็มเต็มถ้วยนะคะ ให้เหลือพื้นที่ว่างไว้ประมาณครึ่งเซนค่ะ สูตรนี้ทำได้ทั้งหมด สิบเจ็ด ถ้วยค่ะ พอใส่ส่วนผสมแต่ละถ้วยครบหมดแล้วนะคะ เราก็จะนำไปเข้าอบค่ะ เราจะอบด้วยไฟบนล่างนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ องศาค่ะ ใช้เวลา สิบห้าถึงสิบแปด นาทีนะคะ ก่อนเข้าอบก็ให้เรากระแทกพิมพ์ สองสาม ครั้งค่ะ เพื่อไล่อากาศนะคะ พอเค้กสุกออกมาแล้วนะคะ ก็ให้เรากระแทกพิมพ์กับพื้นโต๊ะค่ะ สองสาม ครั้งเพื่อให้เค้กเซ็ตตัวค่ะ สามารถเช็คสุกด้วยการใช้ไม้สะอาดๆนะคะ จิ้มลงไปถ้าไม่มีเศษเค้กติดออกมาก็คือสุกแล้วค่ะ จากนั้นค่ะ ให้นำเค้กออกจากพิมพ์นะคะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นค่ะ พอพักเค้กไว้ให้เย็นแล้วนะคะ เราก็จะนำเค้กที่พักไว้นี้นะคะ มาเจาะรูตรงกลางเพื่อใส่ไส้ค่ะ ใช้อุปกรณ์ง่ายๆเลยนะคะ ใช้ปลายช้อนค่ะ เจาะลงไปตรงกลางนะคะ แล้วก็ดึงเนื้อเค้กออกมาค่ะ ไม่ต้องเจาะทะลุถึงก้นเค้กนะคะ ค่ะ ใช้ปลายช้อนนะคะ เจาะลงไปตรงกลางแบบนี้ค่ะ แล้วก็ควักเนื้อเค้กออกมานะคะ จากนั้นก็ใช้น้ำตาลโดนัทโรยไปบนเค้กได้เลยค่ะ โรยในปริมาณที่เราชอบนะคะ ชอบมากก็โรยได้มากเลยค่ะ ถ้าชอบแบบน้อยๆก็โรยน้อยนะคะ พอโรยน้ำตาลโดนัทเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปใส่ไส้กันค่ะ ไส้คัสตาร์ดที่เราทำไว้ในตอนแรกนะคะ ให้นำมาใส่ถุงบีบค่ะ ใส่ในปริมาณที่เราสามารถบีบได้ถนัดมือนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะจนเกินไปค่ะ จากนั้นก็ใช้กรรไกรตัดปลายถุงนะคะ แล้วก็นำไปบีบใส่ในเค้กได้เลยค่ะ บีบใส่ในรูตรงกลางที่เราทำไว้นะคะ บีบจนครบทุกถ้วยเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับเค้กโดนัทไส้คัสตาร์ดทุเรียน เนื้อเค้กเป็นเนื้อเค้กสปันจ์นะคะ สอดไส้ด้วยคัสตาร์ดทุเรียนค่ะ เนื้อเค้กมีความนุ่มนะคะ แล้วก็หวานน้อยค่ะ ส่วนไส้คัสตาร์ดเนี่ยก็จะหอมทุเรียนมากค่ะ สำหรับไส้คัสตาร์ดนะคะ ก็ปรับใช้น้ำตาลได้ตามใจชอบนะคะ ถ้าหากว่าเนื้อทุเรียนที่ใช้เนี่ยมีความหวานมากอยู่แล้ว เพื่อนๆก็อาจจะลดปริมาณน้ำตาลลงนะคะ เนื้อเค้กมีความนุ่มนะคะ และไส้ก็จะไหลเป็นลาวาแบบนี้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเค้กโดนัทไส้คัสตาร์ดทุเรียน ก็อย่าลืมลองทำดูนะคะ ถ้าได้ผลเป็นยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันได้ค่ะ ก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะคะ และถ้าอยากรู้ว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไร ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ